สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็หยิบ สอง โพสต์จาก Facebook ของไรอัลกาจบัณฑิตมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องไรอัลก่อนนอนนะคะ โพสต์แรกเป็นของเมื่อเช้าค่ะ ต่อให้ปัญหาที่เจอหนักแค่ไหน ถ้าหัวใจมันไม่ยอมแพ้ สักวันเราก็จะผ่านมันไปได้ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต โพสต์ที่สองจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต ความสำเร็จไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้า แต่มันอยู่กับการแสวงหาและความอดทน แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต ชอบมากๆค่ะ โพสต์ที่สองของน้องไรอันนะคะ ความสำเร็จไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้า มันเป็นเรื่องจริงมากๆเลยค่ะ มันขึ้นอยู่กับการแสวงหาและความอดทน มันโดนมากๆสำหรับโพสต์นี้นะคะ คือมันใช่เลยค่ะ ขอขอบคุณโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ คืนนี้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ